เต๋าจะเป็นฝ่ายนำครับ Vichai Runstop จะเป็นฝ่ายตามครับทีมเดียวกันนะทีม Runstop ครับ โดนโดยคนคนเดียวกันด้วยครับ Vichai ขันตั้งครับ
ครับใช่ครับ
ต่างกันตรงที่เต๋าเป็นคนพัทยาครับ ดูครับ ศิษย์พี่ศิษย์น้องกันออกตัวยังไม่ยอมกันเลยครับยังไงยังไง โอ้โหครับอะไรกันเกิดอะไรกันขึ้น โอ้โห หลายอย่างเกิดขึ้นครับ มีทั้งตกแข่งมีทั้งตรงครับ